โอเคได้เวลาลุยต่อ Monkey Magic มา อี พี สองต่อกันดีกว่า เราจะไปเอาอะไรนะ กระบองใช่ไหม ภาคที่แล้วได้อะไรได้พลังไฟมาละนี่อ่าเป็นไง ภาคที่แล้วได้พลังไฟมา น่ะเป็นไง มันใช้แบบนี้ โอเค เอ๊ะอะไรนี่อ๋อ เอ่อฟิวโอเค อืมจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ได้มันเพลินดีนะไม่ได้เอ้ยไอ้ ตกตรงนี้นะขึ้นอ่าได้ได้ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเค มา เอ๊ะฝั่งไหนถูก ฝั่งนี้ไปไม่ได้อยู่แล้ว Monkey Magic อ้าว ต้องมาทางนี้เหรอ อ๋อลงล่างนี่ไง อุ้ย จริงจริงๆแล้วไป ก็อยากลองอยู่นะทางนี้อุ้ยมีเอ้ยอุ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 ้ย นะอุ้ย ร่างทองล่ะ อืมโอเค อุ้ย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  อุ้ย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  โอ้เอาแบบซื่อๆอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยพลังร่างทองหมดเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ เมื่อกี้ลกไปหน่อย ร่างทองก็หมดแล้วด้วย อุ้ยโอ้โห อ๋อมันก็ทำอย่างไงได้ดีกว่าอ่ามามา ปุ๊บ โอ้ย ต้องไต่คืนวะ โอ้ยโอ้ย มันยากเด้อ โอ้โอ้ เอาละตายละมาแล้วกลับไม่ได้ เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา รอดเสยรอดเสยเลยแต่ก็จะตายอะเมื่อกี้มันกระโดดไม่ถึงจริงๆเด้อ อ่าเก็บนี่ก่อน ทางนู้นนะ โอเค เออ ให้ได้ชาร์จหน่อยเอ๊ะ โอ้ยมีซ่อนมีซ่อน บังเก ขอเก็บหน่อยนะ มีอะไรให้ไหม อ้าวเฮ้ยเฮ้ย มาอืม อืมอืม อืมสองทีก็ตายอ่ะเอาไว้อุ้ย ของแท้ของแท้ เนี่ยร่างทองแม่งโหดสุดละ เอ่อมีทางนี้ไปได้เหรอ เป็นพลังไฟจิ้ว แล้วยังไง เอทางนี้ก็อยากไปอ่ะ อันนี้ก่อนแล้วกันไปหลายๆทางแทนล่ะ อุ้ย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  นึง อ่า อืมโอเค อยู่ตรงนี้เหรอ เอ่ออึ๊บ ยังไงอะอ๋อได้ได้ได้สิได้สิบางกีอืมอืมอุ้ย ไอ้ลิงโอ้ยต้องปกติต้องตีสี่ทีเลยเหรอ แล้วทางใต้ดินเมื่อกี้คืออะไร ปึ๊บอะไรเนี่ยปึ๊บ ว้าอุ้ย อืมอืม เฮ้ยต้องไปไหนอะ อ๋อเป็นท่อโอ้ย โอเค กลับทางเดิมเหรอ โอ้ยชีวิต ต้องสู้ขนาดนั้นอึ๊บ โอเค อืม สามกับห้าเหรอ เอ่อต้องไปเอาตรงไหนวะสามกับห้า เฮ้ยนี่ได้ครบแล้วเนี่ย มันก็จะมี สองเอ้ยว้า นี่นี่เกิดอะไรขึ้น <laughs> โอ้โห ไกลเลยอ่ะลองตรงนี้ดิ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยอ๋อโอเคเก็บของ ไป เอ่อเบอร์สี่ เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ ต้องอุ้ยอุ้ย โอเค อึ๊บอ้าว แม่งเอ้ย แถวบ้านเรียกหลอกว่ะอุ๊ แถวบ้านเรียกหลอกอ่ะ อึ๊บ อึ๊บอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไอ้สองใจเย็น มันไม่ได้เหรอ ปึ๊บอึ๊บโอเคอย่า โอเค สองสามสี่ครบแล้วนี่ ขอนะขอนะขอนะ เนี่ยพลังหินกิ้งนี่สุดยอดละ อึ๊บ เอ้า ไปยังไงเนี่ย เอ่อขึ้นได้ด้วยเหรอก็ได้ด้วยว่ะ เอ่อทางนี้ปื้ออุ้ย ไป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  เอ่องงซะด้วย แล้วต้องไปทางไหนต่ออ่ะ กุญแจเราก็ได้ครบแล้วนะตอนเนี้ยเอ้ย โอเค ดูกัน ทางไปทางไหนดีเอ้า เอ้าตะเกียทางนี้ได้ด้วยเหรอ ต้องกลับทางเดิมมาเปล่า เราก็ผ่านมาหมดแล้วชีวิตเรา เอ๊ะ ทางนี้มาแล้วนี่ เออ เออแล้วไปไงเนี่ยฮะครับคุณผู้ชาย เป็นไรต่อ อุ้ย ไม่ถึง ก็ขึ้นมาครบแล้วนะ เอฮัชชาอ้าอ้าอ้าอุ้ย เกือบไป เฮฮัชชาเอ้ย นี่ไง อะไรนะข้างบนวิ่งอะไรอะ เอ๊ะ วิ่งไปยังไง อุ้ย ยังไงอะ พี่ชาย ผมก็สุดตันแล้วนะเนี่ย ทางเดิมเนี่ย เอ <laughs> ผมตันหมดแล้วพี่ เออ เออ เอ๊ะ นู่นไง ต้องไปขึ้นตรงนู้นอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ นะ นี่ปะ อ๋อ เมื่อกี้เรามาฝั่งนี้ เอ๊ะ หรือเปล่า อ๋อ ไอ้ที่ลง ไอ้เราล่วงไง เก็ตละ อืม อ๋อ นี่คือ save เหรอ แล้วนู้นต่อ โอเค เข้าใจละ เมื่อกี้ที่เราล่วงไง เอ้ย อุ้ย ไม่พ้นนี่ซวยเลยนะ เอ โอเค น่าจะทางใหม่อะนะ เราได้กุญแจทุกดอกแล้วอะ อึ๊บ นี่ไง อันนี้ อุ้ย กดผิด เอาหนึ่งเหรอ
Five keys, Conco. Quick, go find the others.
เอ้ย มัน <laughs> เหลืออีกหนึ่งกุญแจ หนึ่งกุญแจเอาตรงไหนเอา <laughs> แล้วลืมหนึ่งไปได้ยังไงเนี่ย เอ่อ ทางนี้ลงมาก่อน มันจะมีทางไปปะ เออ นี่ไง อีกหนึ่งกุญแจของกู อึ๊บ อะ ทางเดิมป่ะนี่ อุ้ย ทางเดิมไปคุณเอ้ย เอ่อ แล้วไงอ่ะ เอ๊ะ ดอกที่หนึ่ง เอ้ย หรือว่าเราต้องลงนี่เปล่า เมื่อกี้เราไม่ได้ลง ลองดู ลองดู อาจจะไปพบดอกหนึ่งแบบชิวๆได้นะ นี่ไง อุ้ย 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 เอาสิ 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 อุ้ย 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 โอเค เออ ยังดีให้พลังหน่อย เอ่อ ซูมเอาออก นี่ไง อยู่ตรงนี้ เอ้ย ตัวหิน ตัวทองได้ปะเนี่ย ได้ดิ อุ้ย ยา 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 อ่า โอเค ดิว นี่ ไม่กลัวทั้งนั้น คนจริงอ่ะ เขาวิ่งตัวทองเขาไม่โดดหลบหรอก เสียเวลา คืนกลับคืนที่เดิม โอเค น่าจะได้ครบแล้วนะงั้นอ่ะ ห้าประตูอ่ะ ยุบ อ่ะ อืม อืม ไป Let's go อืม Oh nice เอ๊ะ ทางนี้ถูกหรือเปล่า อู้ เอ้า เอ้ย จะไป <laughs> จะไปดูฝั่งนู้นน่ะ ไม่เป็นไร ไอตัวทองตายวะ เอ่อ ลองดู อุ้ย อุ้ย ตัวทองก็ตายเหรอ มันไปไม่ทันนะอย่างนั้นน่ะ เออเออนะ skill อะไรได้บ้าง โอ้ย มันไม่ทันหรอก อ้าว
Aha! I knew I forgot something.
นี่ไง ท่านอาจารย์
Back to the school, Congo.
ท่านอาจารย์ปู ท่านอาจารย์ต้องสอนวิชาให้ข้าแล้วอ่ะ แล้วเมื่อกี้ทำไมอาจารย์ถึงไม่สอนให้ผม <laughs> ให้ผมตายทำไมฟรี โอเค มา ได้โปรดสั่งสอนข้าด้วย ถ้าอาจารย์ข้าผ่านไปบ่ได้ เอ้า
New power of ice. Great flames become small and flowing rivers freeze solid.
พลังน้ำแข็งมีก็ไม่บอก เมื่อกี้นึกว่าครบสามธาตุแล้วนะ จริงๆลืมนะ
Iced tea sounds good right now.
ไอจีอ้าวบ้า let's go ไปอาจารย์ เจ้าจงจำไว้ใช้กัน โอเค นี่ไง เอาแล้วผ่านไปข้างบนไม่ได้เหรอ แล้วก็ถ้าตัวทองต่อยได้ไหมอุ้ม อุ้ม อ้าว ไม่ได้เหรอ เอ่อ กลับก่อน น้ำแข็ง ที่จริงต้องปล่อยไฟ อ๋อ โอเค get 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 ทุกอุปกรณ์มันแปลงได้หมด เอ่อ ปุ๊บ อ่ะ <laughs> ดวงเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ มันยากเหมือนกันเนี่ย อันนี้นะ เราผิดพลาดตรงไหน ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ปุ๊บ อึ๊บ เฮ้ย แป๊บนึง ไม่ใช่ละ เออ เออ อย่างนี้ก็ได้ จบ ไม่ต้องเล็ง
These fire fields are very dangerous, Congo,
เอถ้าเราตัวเราต้องตัวเย็น เอ้ย
but your freeze spell will protect you.
ตัวเย็น ว่ะ เป็นไฟ ต้องใช้แปลงร่างเป็นน้ำแข็ง
Be quick!
แต่มันจะแข็งเนี่ย นั่นไง ปึ๊บ โอเค ต้องกระโดดไปจังหวะนั้นพอดีแน่ๆเลย ตายแบบทุเรศมาก
These fire fields are very dangerous, Congo,
อ๋อเข้าใจแล้ว เราโดนไฟเราไม่ตาย
but your freeze spell will protect you.
เราต้องใช้น้ำแข็ง
Be quick!
น้ำแข็งทำให้เรา ไอ้นี่ นี่ไง ปุ๊บ โอเค เก็ตละ อ๋อ มันเป็นเช่นนั้นสินะ ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ
Remember, Congo, your spells can work together.
ท่านอาจารย์ปู เอ่อ
Opposites undo each other,
ต้องหดตัว
but combine the other spells to achieve great things.
แล้วใช้ไฟใช่ไหม เอ่อ เอ่อ โอ้โห หลายดอกเลยเนี่ย นะ เข้าตัวเองก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นไฟไป โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรวะ แล้วบานเฉยเลย <laughs> เปลี่ยนไม่ทัน จริงๆมันไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ไอ้ controller มัน มันยากอยู่นะท่านอาจารย์
Excellent, Kong.
ปู่
You have been my best student,
ท่านอาจารย์ปู่ผมขอ controller หนึ่งอันได้ไหมครับอาจารย์ปู่
and I would teach you the magic of the jet cloud if
<laughs> ผมจะเอามาเล่นเกม พี เอส วันโอเค
only I hadn't lost mine.
เจ้าจง จำไว้เจ้าจงจำ
If you find it, though,
ไว้
I'll show you something really amazing.
เชิญต่อได้เลยท่านอูคง
If not, you're on your
เจ้าต้องไปสู้นะ wukong อ่า ไป Monkey Magic มาต่อเขาได้ลูกแก้วละ ได้พลังน้ำแข็งมาแล้วแต่อาจารย์ปูอะ อ๋อยังอยู่ด่านนี้อยู่เหรอ ไม่ชอบด่านนี้เลยเมื่อไหร่จะจบตรงนี้ที
You are getting very close to the power rod now, Kong Kong.
ไกลด้วยนะดู ดิ โอ้โหโคตรไกล
If you get trapped, use your brain.
มา ติ้วเลยนะน้ำแข็ง อ่าน้ำแข็งนี่ไงปื๊ด อ่า ปุ๊บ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 อืม ไป ที่จริงร่างดะอ้ากดผิด <laughs> จะบอกว่าจริงๆควรเป็น เริ่มต้นในร่างทองไว้ดีกว่า ด่านนี้ร่างทองเยอะอ้าวมาถึงไฟเลย อืม แล้วก็ร่างทองปะเข้าตัวเองไป เออหัวตั้งนาน ปึ๊บ ร่างทองนี่คือน่าจะโหดสุดแล้วนะ ตัวทองตัวทองอ่ะ นี่ไปไม่ได้ จะไปอีกจะไปมังกี้อุ้ยเอา จริงๆด้วย <laughs> โอเค อ๋อโอเคเข้าใจละ เอ่อพลังไฟสินะ อุ้ยมีมังกี้ข้างบนเนี่ย เราโลภหรือเปล่าล่ะก็พอตัว ไป อ้าวไม่ถึง ไม่เอาก็ได้ เชื้อลม อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย <laughs> รังสีอุลตราไวโอเลตแต่มังกี้หมดแล้วอ่ะ โอ้ เอ้ยมันโกง เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ คือ ทันหนูวะเป็นทองครับปุ๊บ โอ้ย อ่า <laughs> อืมอืม โอเคโอเค เอยังไปไม่ได้นะ อุ้ย เอาไงอ่ะ มันเอามันไม่ถึงอ่ะ เอ้า กลับยังไงเนี่ย เอ๊ะ อู้ เอาไปยังไงเนี่ย เฮ้ยมันตันอ่ะนี่ กุญแจก็ยังไม่มี ก็ต้องร่างทองไปก่อนบ้างอย่างเงี้ยอึ๊บ เฮ้ย มันไม่ถึงแล้วไปยังไงอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะลองตายดู เฮ้ยมันไปไม่ได้อะน่าจะคืนให้เปล่า โอเคเออเขายังชั่วหน่อย ถ้าลงไปแล้วขึ้นไม่ได้เหรอวะ งั้นยังไม่ต้องไปดีกว่า แต่อยากได้ร่างทองอ่ะไปเติมพลังก่อน ถ้าไม่เติมพลังไปไม่ได้แน่ เหมือนจะโอ้ อืม มีที่เติมตรงนี้ปะเอออุ้ยอุ้ย โอเคอย่าลงตายนะ โอ้ลืมตัว โอเค เนี่ยอยากได้ฉันอยากได้เหลือเกินนะฉันอยากได้ ฉันจะอยากได้คุณคุณเท่านั้นที่ทำให้อ่ะผิดผิดไป กระจอกมากแค่นี้ ยังไงต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนูเอ้ย อ้าว ปิดแล้ว เอ้า อย่างนี้อีกแล้วอ่ะ เอ แล้วเราจะไปอย่างไงมันปิดทางหมดเลย หรือว่ามันมีอะไรที่ต้องทำปะ เนี่ยอ๋อนี่ไงโอ้ตายแล้วพระคุณเอ้ย แล้วอยู่มันปิดหมดแล้วจะยังไงอันนี้ทำอะไรได้ปะ อันนั้นอยู่ฝั่งโน้นเหรอ อ๋อได้ดิ นี่ไงเพิ่งเห็น อึ๊บ อะไรวะ อันนี้ ดอกที่หนึ่งโอเคยังไปไม่ได้ เจ้าจงจำไว้เจ้าจงจำไว้
Here's the key, Of course, it's up to you to get it.
ครับ จาน จานไปครับจาน ผมจะเชื่อฟังจานทุกสิ่งอย่าง ไป เอแป๊บนึงนะ ถ้าอย่างนั้นต้อง ดีเลย์ยังไงวะดีเลย์ ใช้พลังต้องใช้โอ๊ยลั่นลั่นลั่น นี่ต้องใช้พลังปะ นึกอยู่ ปึ๊บอ้าไม่ได้ดิ เออทำอ๋อ เก็ตละ Do you get it yet? <laughs> ฟิวโอเค จัดไป โอ้ก็จะเก็ต ผมต้องใช้สมองประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากใช้ไฟเลยขอเก็บไฟไว้นะให้มันหายเองแล้วกัน ไป อึ๊บโอเค เพราะว่าสมมติถ้าสมมติถ้าใช้ไฟอุ๊บ คือถ้าใช้ไฟมันเสียมานาไง มันจะไม่ผ่านเอา <laughs> กดผิด หมดพอดีเลย ชีวิตฉัน สู่ชีวิตฉัน มังกี้ อืม โอ้ คือมังกี้มันไม่นี่ไง มันไม่ได้มานาเพิ่มเด้ เดสกะ อันนี้ไม่เอาลงไปเดี๋ยวติด อย่าติดทองอีกนะ อ๋อ ทางเดิมนี่ อ๋อ เรามีกุญแจเบอร์สองแล้วเหรอ ได้มาตอนไหนอะ อุ้ย ยายายาไอ้สอง โอเค เบอร์สอง ไข โอเค เอ้ย <laughs> สู้อ่ะ ไป เอ่อ อยู่เกียร์ยับเลย อุ้ยอุ้ย ดีนะร่างท้องอยู่ โอเค เบอร์สาม เบอร์สาม อุ้ย อืม อุ้ย เอ้ย มันแข็งว่ะ อืม แข็งร้อยสอง เฮ้ย ไปแล้วเนี่ย <laughs> กลัวมันจริงๆเลยอย่างเงี้ย อ่า โอเค โอ้ กูคงบอกฉันเหนื่อยแล้วนะ อึ๊บ อุ้ยอุ้ย อะไรอะ เอาสิ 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 เอา เอามาสิ มาสิ ร่างทองพี่ไม่เคยกลัว บอกเลย อุ้ย ใจเย็น เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ถึงจะไม่เป็นไรก็เถอะ ใจเย็น ใจเย็น อืม อืม คือถ้าใช้พลังน้ำแข็งมัน มันทำให้นั่น ไอ้นั่นได้นะ แต่มันดูเปลือง เปลืองยังไงไม่รู้ เยอะ เยอะ เยอะละ เยอะ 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 เริ่มเยอะ มา อืม โอเค เกือบตาย ที่ไหนได้
When will they learn? The monkey always wins!
The Monkey เอ้า อุ้ย โอ้ย หนอ เอาใหม่ปะเนี่ย เอ่อ ทางนี้มีอะไร มีชาร์จก็ไม่บอกคุณเอ้ย เอ๊ะจะบอกว่า <laughs> ต้องไปแบบเวทีสมรภูมิรบอีกรอบนึงอะ จริงปะนี่ ตกทีเดียวนี่ชีวิตเปลี่ยนขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ ไม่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  เอ่อ อุ้ย เอ๊ะ มันทำมายังไงอะ ทางนี้แหละถูกแล้วอะ แต่ว่ามัน <laughs> มันยังไงต่ออะ ปึ๊บ เอ่อ ทางนู้นก็ไปไม่ได้ นี่ไง แล้วยังไง แล้วยังไงต่อ มันต้องกระโดดมาตรงนี้เหรอ โอ้จะตายอยู่แล้วเนี่ยเลือดฉัน อึ๊บ โอเค อ่า อันนี้เหรอ โอเค แล้ว อยากแท้ เอ่อ อุ้ย โอเค มังเก หืม เอาทางเดิม โอ้ย ชีวิตคือชีวิต มันไม่เปิดให้อ่ะ หมายความว่าไงเนี่ย เอ่อ อ๋อ หรือว่าไอ้ที่มันปิดๆเนี่ย แป๊บนะ น้ำแข็งยิงได้ไหม ไม่ได้เหรอ แล้วมันจะไปยังไงอ่ะ ตรงนะ เมื่อกี้มันเป็นยิงไฟได้ปะ ทุบออกก่อน อ่า ออกนะ ปึ๊บ นี่ไง โอ้ย โง่หลาย โง่หลาย โอ้ย โง่ตั้งนาน ใครจะไปรู้ นี่คือวัตถุประสงค์ของปุ่ม ปุ่มซูมเอาท์ถูกไหม <laughs> โอเค โอ้ย บอกก็ได้ลงมา มา chapter three เอ้ย ไม่ใช่ chapter three ครบยัง อุ้ย เจ้าจงจำไว้
Aha!
เจ้าจงจำไว้
The jet cloud!
เฮ้ย นี่เจ็ตคราวนี่มา
Jet cloud!
ไม่สีทอง
Will return to me!
โอเค ฉันต้องนั่งไอ้สีทอง อ่ะอ่ะอ่ะบังคับยังไง โอ้ ยังเจ๋ง เมฆสีทองอัมพันธ์นั่นแหละ <laughs> โอเค นี่ เอ้า หนูว่าบิน เอ้ยเนี่ย wukong ของแท้ต้องมีเมฆสีทอง อ่ะ ไม่ธรรมดา อ่ะ ครับจานจาน โอ้จานก็มีเมฆเหมือนกันเหรอ
Allow you to fly.
จานนี้ไม่ธรรมดานะ จานขี่เมฆได้ด้วย แต่ว่าเมฆจานมันยังขาวอยู่นะ เมฆผมสีทองนะจาน
Let's see if you can find
อืม โอ้ย เอาไว้ มันต้องขี่เมฆแบบรัวๆ เอ่อ เออ มันฝึกเราขี่เมฆหรือเปล่านะ ปึ๊บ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 ปั๊บ อุ๊ยอุ๊ย มันมา มันเรื่อยๆ Monkey
Right!
nice อุ้ย อุ้ย อะไรเต็มไปหมดเลย โอ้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  โอเค นี่จานสอนผมใช่ไหม อึ๊บ ว่าไง เอ้ย มันขี่ได้ตลอดเลยมังกี้นะ เอ้ย ไม่พูดผิด เฮ้ย มันก็มึนหัวเหมือนกันเนี่ย <laughs> เอ่อ ไงต่อ ขึ้นไปอีก เอ่อ เอ้ย จริงๆก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะ ไอ้ลูกประคำ ลูกประคบทั้งหลายเนี่ย มันเก็บไปเพื่อฮิวเฉยๆปะ มันไม่ต้องเก็บหมดก็ได้จริงๆอะ โอเค จบแล้วครับจานครับผม
Congratulations, Congo!
เจ้าจงไปเอาอาวุธมังกร
You have surpassed all other students.
มาเดี๋ยวนี้
But now I have nothing else to teach you.
<laughs> เอา มามามาจานผมพร้อม ผมพร้อม
To gain the divine power, you must search in here for the ultimate weapon, the power.
ผมพร้อม จานให้ผม ทำอะไรอย่าง Ultimate Weapon
But beware of Prince Nata, who guards this weapon.
โอเค
I will never forget you.
รู้ไว้ง่ายคือเราต้องมีอาวุธข้างกายใช่นะ เพราะปัจจุบันเรายังไม่มี อะไร
You ain't seen nothing yet!
ย่าไป อ๋อ เมื่อกี้คือแค่สอนขี่เมฆแค่นั้นเถอะ เอา เอาจบแล้วเร็วดิ เอาจริงดินี่ หรือว่าเราเราพลาดอะไรไปวะ เฮ้ย แต่เมื่อกี้ก็ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เปอร์เซ็นต์เทรดเนี่ย chapter ใหม่ปะ Duel with Prince Naja อ๋อ นี่ไง เจอนาจาว่ะ เอาว่ะ โดน อ๋อ ตามเรื่องคือนาจามันจะ สั่งให้มาจัดการเราปะ จัดไป นี่ไง กระบองพิเศษ กระบองวิเศษ
So, where have you been? Listen,
มา
Prince
ไอ
What
อ๋อ มันก็เหมือน ไอ้เขาเรียกนะ ไอ้พวกเทพอ่ะ มัน ไอ้ไม่ใช่พวกเทพ พวกปีศาจอ่ะ มันจะใช้เราเพื่อให้ไปสู้กับเทพ แล้วมันจะได้ขึ้นของโลกแทนอะไรประมาณนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ มั้ง มา มา นาจา สู้ไงอ่ะ อุ้ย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  เฮ้ย อ๋อ โอเค ตรงนะ โอ้ อ๋อ เข้าใกล้ไม่ได้ ถ้างั้น ล่างท้องมาเลย อืม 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 เอ้ย ยังไงอ่ะ อืม โห ยาก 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 ยากจะจัด โอ้ อุ้ย อืม โอเค โอเค อ๋อ อยู่ไหนเนี่ย อุ้ย อุ้ย ไหนวะ อืม อุ้ย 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 <laughs> ตรงนะ อืม เออ ร่างท้อง เอ้ย ลาจาไป เออ ปล่อยก็พอแล้ว ร่างท้องก็พออยู่ อืม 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 อ้าว อืม อืม เอาสิ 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 แค่ร่างท้องก็พอแล้วว่ะ อย่าหนี ไอ้สอง อืม เออ เอ้า เอาแพ้แล้วเหรอ โอ้ นาจากระจอกเทล่ะ มังเก มังเก ข้าขอกระบองไปแล้วนะ ท่านผู้ดุ กระบองแห่ง อะไรวะ ใต้ดิน นั่นแหละ <laughs> ใต้น้ำ กระบองบาดาลได้แล้ว อย่างไรต่อ อย่างไรสิ เอาสิ อ่า cutscene ว่ะ ณ สวงสวรรค์
By a monkey, Prince Nutter?
ไอ้ยิงตัวนี้มันโหดร้าย มันแย่มากนะ
My apologies, Your Majesty.
มันยังขโมยพอไอ้ พองไปอีกมันอะไรเหมือนว่านาจาจะมาไอ้นี่ปะ
I had no idea he had the power so strong. I should have never shown him mercy when I first met him.
นาจาจะมาบอ กว่า มันร้ายกาจเกินไป แล้วก็ไอ้เทพ ไอ้เนี่ยลืมชื่อไปแล้ว อูหลง จะไปสู้ <laughs> มันเก่งมาก
I know. But I promise to make up for the shame.
เลย ขนาดฉันยังเอาไม่ไหวเลย ถ้างั้นข้าขอไปจัดการมันเองได้ไหม ท่านเง็กเซียนฮ่องเต้ นี่เนี่ย ประมาณนั้น ประมาณนั้น feel นั้น feel นั้น สมองไม่น่าเชื่อในเกมสมัยก่อนนี่ ตั้งแต่เด็กนี่ทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว จริงๆอะ mechanic มันเยอะ มา อะไรต่อ Flower Fruit Mountain เหรอ ภูเขา อ๋อ นี่ไง ภูเขาดอกไม้ไง ที่มันเคยอยู่อ่ะ นี่ เอาเว้ย นี่ละ นี่สวรรค์มาบุกละ อ๋อ สวรรค์มาบุกเรา อ่า เกตเกตอยู่ โอ้โห น่ายาวด้านนี้ ถ้าจะไม่ผิด ยาวๆเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ย สวัสดีไอ้ลิงน้อย จัดการมันให้หมด <laughs> ก็วันนี้เท่านี้ก่อนก็ได้ เหนื่อยละ <laughs> อย่างน้อยเราได้ เราได้ เราได้ไม้พองมา ได้กระบอง กระบองยาวมาแล้ว เดี๋ยว chapter ต่อไปอาจจะต้องสู้กับเทพสวรรค์เนี่ยยังไงค่อยว่ากันแล้วกัน ถ้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในการเล่นต่อ ไปละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย นี่ นี่โดดอืดไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย